อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ ก็มาพบกันอีกแล้วในช่วงตอนบ่ายนะครับ เป็นคลิปที่ 3 แล้วเนาะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของหลักสิบล่างย่าโมออกศึกนะครับโฉมงามตาเนาะเป็นชุดตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชุดตัดเนาะย้ำว่าเป็นชุดตัดนะครับ เด่นบนล่างพิชิตชัยศาลาพักใจ และก็จะมีของเลขวิ่งล่างแอดกี้นะครับ และก็จะมีอีกหลายสำนักเลยที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนทุกท่านเนาะดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลกันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขดับลดต้นทุน ดับล่าง ดับคนรวยนั่นเองนะครับ หรือว่าแอดนุ้ยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้ดับผ่านอีกแล้วนะครับ ให้มาที่ดับล่างจะเป็น3เนาะสลักออกล่าง46ก็ถือว่าผ่านฉลุยเลยนะครับ ในงวดนี้ก็ให้มาที่ดับล่างจะเป็น0นั่นเองเนาะดับทุกหลักนะครับ ใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุน ดับคนรวยก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากดับคนรวยด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของชุดแอดวิเนาะชุดไทยแอดวินะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ให้เข้าแค่เลขเด่นบนเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นบน4รอง7กับ3นะครับ แล้วก็ให้มาที่คู่โต๊ดบนทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี47 43 30 แล้วก็14นะครับ และเด่นล่างก็จะเป็นเด่นล่าง8รอง5กับ0นะครับ แล้วก็คู่ล่างให้มาที่ 85 80 89 และ 84 นั่นเองนะครับและดับบนให้มาที่ 9 ตัวเดียวเนาะนะครับใครที่ชื่นชอบของเลขแอดวิก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวิด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลัก10หน่วยบนเนาะหลัก10หน่วยบนเสือซ่อนเล็บหรือว่าเสือปีกทองเป็นเจ้าเดียวกันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงเนาะให้เข้าหลัก10บน6และหลักหน่วยบน1นั่นเองนะครับ ในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะเป็นหลัก10บน9 0และ1และหลักหน่วยบนให้มาที่5กับ6นะครับจับคู่ได้05 06 15 16 95และก็96นั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบของหลัก10หน่วยบนเสือซ่อนเล็บก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10หน่วยบนเสือปีกทองหรือว่าเสือซ่อนเล็บด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์เทียนซื่อนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะเข้ามาแล้วติดต่อกัน4งวดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเนาะให้เข้าเลขเด่นบนล่าง6นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ให้เข้า61เนาะ61 2ตัวบนตรงๆเลยนะครับเป็นอีกสำนักหนึ่งที่น่าสนใจเนาะนะครับผมในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่าง3ตัวเดียวเนาะแล้วก็ให้มาที่34 36และก็38เป็นชุด2ตัวบนล่างในงวดนี้เช่นกันนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์เทียนซื่อก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เทียนซื่อด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์สินโคราชหรือว่าแอดสินโคราชเนาะก็ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดในงวดนี้ก็มาลงให้ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับในงวดนี้ให้มาที่ทั้งหมด ชุด3ตัวจะเป็น792เนาะชุดเดียวนะครับ แล้วก็ให้มาที่79 72 92เนาะที่เป็นชุด2ตัวที่เด่นที่สุดในงวดนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดกันก็จะเป็น98เนาะ ใครที่ชื่นชอบของแอดสินโคราชก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสินโคราชด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างศาลาพักใจนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้าเลขเด่นบนล่าง6นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ให้เข้าเลขเด่นล่าง4เช่นกันเนาะในงวดหน้าก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่าง4 5 8และก็9นะครับและชุดกันเบิ้ลก็จะเป็น4 4 5 5 8 8และ99นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของศาลาพักใจก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากศาลาพักใจด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขตารางแอดบูนเนาะในงวดล่าสุดนี้ก็ถือว่าให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับให้เข้า61เนาะ2ตัวบนตรงนะครับและก็เข้า46 2ตัวล่างด้วยนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีตาราง1 7 0 2และ5นะครับจับคู่ก็จะได้2 5 2 7แล้วก็75เนาะอย่าลืมไปจับคู่กันดูเนาะเผื่อมีโชคกับ แอดบูนนะครับใครที่ชื่นชอบของแอดบูนก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก ตารางแอดบูนด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนล่างพิชิตชัยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นเนาะ เด่นล่าง4นั่นเองนะครับสลากออกล่าง46นะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นบนล่าง5 7 2 4และก็8นั่นเองเนาะใครที่ติดตามของเลขเด่นบนล่างพิชิตชัยก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างพิชิตชัยด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของแอดคนอุทุมพรนะครับก็เป็นอีกสำนักหนึ่งเนาะที่ให้เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับให้เข้าชุดบน61เนาะ2ตัวบนตรงๆเลยนะครับในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเนาะเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็จะเป็นชุดเน้นบนล่าง27และก็03นะและก็ชุดกันให้มาที่25 26 31แล้วก็41นะครับใครที่ติดตามของเลขเด่น เลขชุดแอดอุทุมพรก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนอุทุมพรด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเด่นหลัก10และหลักหน่วยบนเนาะ แอดชนะพลนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลข10บนเนาะเลข10บน6นั่นเองนะครับสลักออก6 6 1นะครับในงวดหน้าก็ให้มาแล้วนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเลขหลัก10หน่วยบน0 4 1และก็3นะครับใครที่ชื่นชอบของแอดชนะพลก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10หน่วยบนแอดชนะพลด้วยนะครับอย่าลืมไปหาหลักร้อยมาจับใส่เนาะ ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งล่างแอดกี้นะครับก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่ให้แม่นเหมือนกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็น4เนาะกับ5เนาะให้เข้า4หลัก10ของ2ตัวล่างนั่นเองนะครับเข้า4หลัก10นะครับในงวดหน้าก็มาลงให้แล้วนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง4กับ3เนาะมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยล่างเลยนะครับใครที่ชื่นชอบเนาะของแอดกี้เป็นสูตรวิ่งล่างก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่างแอดกี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดตัดโฉมงามตาเนาะหลังจากที่แอดได้ลงเป็นชุดเต็มแล้วในคลิปที่ผ่านมานี้นะครับก็มาเป็นชุดตัดแล้วเนาะนะครับตัดจากแอดมุกเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้โฉมงามตาก็ให้เข้าตัวกลับของ2ตัวล่างเนาะ64นั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาชมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วเนาะมาเป็นชุดตัดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่เนาะอย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยเนาะไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่างวดนี้ลงก่อนรางวัลออกหรือว่าลงก่อนหวยออกนั่นเองนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะเป็นเลข ชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด8ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี03 05 13 15 43 45 83และ85นะครับที่จริงชุดนี้จะเป็นชุดล่างเนาะแต่ก็กันบนไว้นะครับ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะอย่าลืมเลยนะครับหลายคนก็ไม่เห็นโฉมงามตาเนาะที่แอดได้ลงไปนะครับเพราะว่าแอดลงเร็วเกินไปเนาะนะครับในงวดนี้ก็อย่าลืมเซฟไว้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากโฉมงามตาด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของ เลขเด่นล่างย่าโมออกศึกหรือว่า สิบล่างย่าโมออกศึกนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ย่าโมออกศึกก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้าเลขเด่นล่าง4นั่นเองนะครับสลักออกล่าง46เนาะก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะถามหากันนะครับในคลิปนี้ก็มาลงให้ตามสัญญาของสมาชิกที่ได้ขอเข้ามาเนาะนะครับ ก็ให้เข้าเลขเด่นล่าง4อย่างที่แอดได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะเป็นเลขเด่นล่าง1 3 6และก็4เนาะแต่สูตรนี้จะเน้นไปที่หลัก10ล่างนั่นเองนะครับอย่าลืมกันหลักหน่วยล่างด้วยเนาะกันพลาดนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10ล่างย่าโมออกศึกด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ